สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องเล่าฝันพารวยและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีความฝันมาเล่าเหมือนเดิม วันนี้วันที่ 14 กันยายนแล้วนะคะ วันนี้หวยออกวันที่ 16 เนาะ ช่วงนี้ปังไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่า เหมือนเมื่อคืนทำงานเสร็จก็ตี 4กว่าเงี้ย ก็พรุ่งนี้ปังก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีเวลามานั่งเขียนหวยให้ไหม ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะลงให้ทีเดียวนะคะ เผื่อว่าพรุ่งนี้มันไม่ทันยังไงแล้วก็ถ้างานยุ่งเนาะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวปังขอเล่าฝันปังก่อน งวดที่แล้วปังก็ฝันแค่ครั้งเดียว งวดนี้ก็ฝันครั้งเดียว งวดที่แล้วถ้าใครจำได้ที่ปังบอกว่าปังฝันว่าปังไปต่อคิวอะไรสักอย่างหนึ่งอะได้คิวที่138แต่ปังเห็นว่าตัวเลขไอ้83มันออกไปแล้วปังก็เลยไม่ได้สนใจ งวดนี้ปังฝันเมื่อคืนนี้เนาะ ปังฝันว่า ปังเห็นคลองหลังวัด เป็นเหมือนแบบคลองน้ำล้นคือใหญ่มหึมามาก แล้วก็มีคันนาขั้นตรงกลาง และมีพระยืนในน้ำกับคนอีกหลายคน เขากำลังจับปลากันอยู่ แล้วเขาก็หันมาที่ปางบอกว่า เหมือนว่าตรงเนี้ยห้ามจับประมาณว่าเป็นที่ของพวกเขาห้ามจับให้ไปจับตรงอื่น แล้วแหนะคือแบบใหญ่มาก แหที่ว่าเขาจับปลา แล้วทีเนี้ยปังก็เลยบอกว่าปังขอลงไปดูได้ไหม คือขอลงไปดูอย่างเดียว ไปยืนดูอ่ะ ยืนดูในน้ำ ปังก็ไปยืน พอลงไปยืนอ่ะ มีปลานิลตัวใหญ่มาก ตัวสัก 2-3 โลอ่ะ มันว่ายมาที่หว่างขาปังอ่ะ ปังก็เลยใช้สองมือเนี่ย จับมันขึ้นมา แล้วปังก็ขึ้นฝั่ง แล้วปังก็ไปบอกคนแถวนั้นว่าเนี่ย ปังจับปลาได้ตัวเป็นโลเลย แต่จริงๆอ่ะมัน 2-3 โลได้อะแต่ปังบอกเขาว่าปังจับได้ตัวเป็นโลเลย ข้างซ้ายก็ต้องจับปลา ข้างขวาก็ต้องถืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ปังจำไม่ได้อ่ะ คือจำเป็นต้องถือสองอย่างเนี่ย แล้วปลาตัวมันใหญ่มาก ปังขึ้นไปเพื่อที่จะให้เขาอ่ะ ใครไม่รู้ ถ่ายรูปให้ ปลานั้นปังไม่ได้จะเอาไปกินนะ เหมือนประมาณว่า เดี๋ยวก็เอามาปล่อยอ่ะ แต่ในฝันไม่ได้ปล่อย แล้วก็เหมือนยื่นโทรศัพท์ให้เขาเนาะ เบอร์โทรศัพท์ 4810 ปลามันตัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะต้องมี FC ถามปังว่า งวดนี้ปังเล่นเลขอะไร ลอตเตอรี่ที่ปังซื้อไว้อะเลข 89 เป็น 89 ล้วนๆ เพราะปังชอบ 89 ล่าง ส่วนข้างบนเลขที่ปังซื้อไว้คือ 957 งวดนี้ปังชอบ 57 ใน 3 ตัวเนี้ย จริงๆตัวเลขไม่ได้เกี่ยวกับทะเบียนรถที่บรรทุกพระศพพระราชินี แต่ว่าเป็นเลขที่ว่าปัง วิเคราะห์ขึ้นมามันจะเป็น57 59 79ใน3ตัวเนี้ยไม่บนก็ล่าง บังเอิญไปตรงกับทะเบียนรถแล้วปังก็ซื้อไว้แล้วเนาะ957ถ้าใครชอบ57แล้วก็งวดนี้ปังไปขอเลขที่ใหม่ ไปจุดธูปได้760ถ้าแปลงเลขก็790แต่ยังไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้ปังสรุปให้เผื่อว่า ไม่มีเวลาลงคลิปถ้าใครชอบนะคะเน้นที่57อันนี้ปังชอบ57ต่อไปไปฟังความฝันกันนะคะ ฝันแรกผู้หญิงฝันวันที่13ฝันว่ากำลังเดินอยู่ ข้างฝั่งชีแม่น้ำชี แล้วเหลือบไปเห็นน้อยหน่าสุกข้างทางเลยเก็บเอาลูกหนึ่งมีเพื่อนอีกคนเราไม่รู้จักหยิบเอาลูกหนึ่ง เราเลยเด็ดเอาอีกลูกรวมเป็น2ลูกลูกใหญ่มากเท่าฟุตบอลเลย ในฝันเหมือนขโมยเอาของเขา และในเหตุการณ์เดียวกันจู่ๆก็วิ่งหรือเดินกลับบ้าน น้ำชีกลับไหลแรงทะลักดินถล่มลงน้ำไหลแทรกเข้าทางเดินไม่มีเลยเดินอ้อมไปทางที่มีเนินดินอยู่ แล้วจู่ๆก็ไปนั่งบนเรือ แล้วมีพระเกจิ ที่ท่านเพิ่งเสียชีวิตไป นั่งอยู่หันหน้ามาทางเราแล้วพูดว่า09เราเลยถามย้ำอีกตัวนี้เหรอคะ ในฝันรู้ว่าท่านเสียแล้ว สะดุ้งตื่นตี 5มานอนต่อ ฝันต่ออีกว่าเห็นท่านพระอาจารย์คนเดิม พูดอีกว่า09นั่นแหละ เหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนเกิดขึ้นอยู่ในวัด เขาบอกว่า พระเกจิรูปนี้คือหลวงปู่ทองเลื่อนประภัสโล อายุ76 55 พรรษา ต่อมาพี่หญิงฝันวันจันทร์ที่12ฝันเห็นเลขทะเบียนรถใครไม่รู้7935ต่อมาพี่หญิงฝันวันจันทร์ที่12ฝันว่ามีคนบอก หวยออก951 2ตัว12ต่อมาพี่หญิงฝันวันจันทร์ที่12ฝันเห็นรถเก๋งใหม่ป้ายแดงไม่รู้รถใครนะคะทะเบียน9990ต่อมาพี่หญิงฝันวันจันทร์ที่12ฝันว่าคลอดลูกก่อนกำหนด น้ำหนักลูก 2,300 กรัม ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 12 ฝันว่าเด็กผู้ชายมาบอกข้างหูว่า 84 ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 12 ฝันเห็นผลเลขในตาราง เลขวิ่งลันไปเรื่อยๆ แล้วกระพริบกระพริบ หยุดที่เลข 463 ตัวเลขเป็นสีแดง งวดที่แล้วมีคนฝัน 9363 เยอะแต่ว่าไม่ออก ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 12 ฝันว่าหวยออก 175 หรือ 195 เนี่ย ในความฝันคือมีคนเสียชีวิต1คนเป็นผู้ชาย แล้วหวยออกพอดี เลยบอกว่า นั่นไงบอกแล้วว่าออก 175 หรือ 195 นี่แหละ เดี๋ยวไปดูเลขโลงอีกในฝันเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ 13 ฝันว่าเข้าไปในวิหาร เห็นพระสงฆ์นั่งเรียงกัน3รูป พระรูปกลางบอกให้เราเขียนวันเดือนปีเกิด ท่านจะดูดวงให้แล้วก็เขียน 19 พฤษภาคม 2534 แล้วท่านก็นั่งคุยกับเรา ท่านนั่งสูงกว่าเรา เรานั่งพื้น ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ 13 ฝันว่าครูบาอาจารย์มหา เป็นฤาษี เดินไม้เท้าค้ำมา เดินแบบคนเดินไม่ไหว เราพยายามมองหน้าอยากเห็นหน้าจริงๆว่าเป็นแบบไหน มองยังไงก็ไม่เห็น เพราะฤาษีองค์เนี้ย แกมีเศียรพ่อแก่ เลยไม่เห็นหน้าจริงๆ เราเลยพูดว่าถ้าตามมาคุ้มครองหนู หนูขอโชคขอลาภได้ไหม ตอนนี้หนูลำบากเหลือเกิน แล้วฤาษีตนนั้นเขาก็ใช้ไม้เท้าวาดบนฟ้าเป็นเลข 4 ส่วนตัวที่2เป็นเลขอะไรไม่รู้ เพราะว่าเขาวาดเร็วมาก ต่อมาผู้หญิงฝันเห็นเลขสีแดง 397 ไม่รู้เป็นคนเดียวกับ ไม่รู้เป็นคนเดียวกับคนนี้ไหม ต้องจำไม่ได้ เดี๋ยวอยู่กระดาษแผ่นไหนไม่รู้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 14 ฝันว่ายายมาบอกเลข 86 โลภมากบอกขอ3ตัวยายบอก 876 อันนี้ฝันวันนี้นะคะ ต่อมาผู้ชายฝันวันนี้ฝันว่าไปแข่งเรือยาวตกรอบ เขาประกาศเรืออีกลำได้เงินรางวัล 1,500 เห็นเด็กผู้ชายเขียนเลขใส่ต้นขาเหมือนเบอร์โทร จำ3ตัวท้ายได้ ไม่ 081 หรือ 1ต่อมาพี่หญิงฝันวันพุธที่14ฝันว่าเดินไปเจอยายคนหนึ่งบอกเลข10กับ20ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่14ฝันเห็นรถป้ายแดงใครไม่รู้วิ่งฝ่าน้ำท่วมมายังงงว่าทะเบียนอะไรมี5ตัว ในฝันที่เขาเห็นนะ02597คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะเพราะว่าความฝันเยอะบางขี้เกียจทำหลายคลิป ต่อมาพี่หญิงฝันวันอังคารที่13ฝันเห็นยายที่เสียไปแล้วในฝันรู้ว่าเสียไปแล้ว เห็นว่านั่งอยู่ก็เลยถามขอหวยหน่อย เขาชอบเล่นหวยเล่นทุกงวดแล้วถูกบ่อยให้ตังกินขนมบ่อย ยายบอกเลขที่เขาชอบซื้อออกไปหมดแล้วแล้วก็เงียบ สักพักเขาหลับตาเหมือนนึกอะไรบางอย่าง ก็เปิดปากโพ่งขึ้นมาว่า6739ก็เลยถามว่าให้สองหางเลยเหรอเขาก็เงียบไม่ตอบ ตอนเสียยายอายุ84นะคะ ต่อมา ฝันวันพุธที่13ฝันว่า นั่งในห้องเรียนฟังประกาศผลลอตเตอรี่ จะเอาโทรศัพท์ที่ซื้อลอตเตอรี่ไว้มาดูแต่หน้าจอแตก ครูหยิบลอตเตอรี่มาให้5ใบ บอกว่าพ่อฝากมาให้ เลขข้างหน้าน่ะ741แต่ผล เลขหน้าออก731หันไปคุยกับเพื่อนว่าถ้าเปลี่ยนจาก4เป็น3คงได้ 15,000 ครูถามว่าได้กลับไหม ตอบว่าไม่ได้กลับกลับแต่3ตัวหลัง ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่13ฝันว่า แม่บอกมาเอาเลขจากนั้นเอากระดาษขาวมาแผ่ออก เห็นเลขแวบขึ้น2คู่เลข45กับ56ต่อมาผู้ชายฝันวันอังคารที่13ฝันว่า มีคนมายืนล้อมรถช่วยกันเช็ดรถให้ ทะเบียนรถ6395ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่13ฝันว่าเดินสวนกับเด็กเด็กบอกเลข130 ต่อมาพี่หญิงฝันวันอังคารที่ 13 ฝันเห็นเนื้อสดในชามเยอะมาก คนเต็มบ้านช่วยกันเก็บกวาด เป็นห้องเช่าที่เคยอยู่ ห้องเช่าเลขที่ 175 ต่อมาพี่หญิงฝันวันอังคารที่ 13 ฝันว่าพ่อที่เสียมาบอกว่าให้ซื้ออายุแก ตอนแกเสียเนี่ยแกอายุ 57 นะคะ ต่อมาพี่หญิงฝันวันอังคารที่ 13 ฝันว่ามีคนยื่นลอตเตอรี่ให้เลข 711 ต่อมาพี่หญิงฝันวันอาทิตย์ที่ 11 ฝันตอนช่วงเที่ยงฝันว่ามีคนแก่บอกให้เราซื้อหวยให้เลข 0440 แกให้ซื้อให้ตัวละ 20 ในฝันแกถูกด้วย เราซื้อตามก็ถูก เขาบอกก่อนหน้านั้นน่ะ ฝันว่ามีคนบอกให้ซื้อ 4994 เราก็จิ้มรัฐบาลไว้ ดันไปออกหวยลาว เขาบอกฝันแม่นเป็นบางครั้ง ต่อมาพี่หญิงฝันวันอังคารที่ 13 ฝันว่าเอารถไปจอดหน้าโรงพัก และพอจะไปเอารถ เจอรถถูกชน พังหมดเลย แล้วมองเข้าไปในโรงพัก โรงพักก็ถูกไฟไหม้หมดเลย พอสอบถามคนแถวนั้นเขาบอกว่ามีคนเมาคลั่ง ขับรถชนรถเรา และพุ่งเข้าไปชนโรงพักทำให้ไฟลุกไหม้ ทะเบียนรถ 9กไก่375 ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 12 ฝันว่าแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาล แม่เป็นฝีหนองไหลเยิ้ม แม่บอกว่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีก 70 วัน แม่เกิดพ.ศ. 2513 นะคะ อายุน่าจะ 52 ไหม 52 เนาะ แล้วก็ฝันอีกฝันหนึ่งก็ฝันว่ารถดับเพราะน้ำท่วมรถครึ่งคัน เรานั่งอยู่ในรถเรามองเห็นทะเบียนคันข้างหน้า 3896 คนฝันเล่นลาวไทยนะคะ ฝันตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ วันจันทร์ออกอะไรนะ 1919 ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 12 ฝันว่ามีคนมาเรียกให้ขยับรถออกให้หน่อย ประมาณว่ารถเนี่ยจอดขวางทาง ทะเบียนรถ 9703 ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ 12 ฝันเห็นรถขนโลงศพ มีศพด้วยเป็นผู้หญิง เป็นรถป้ายแดงเขาบอกจำได้แม่นเลย ทะเบียนรถ 470 ต่อมาผู้ชายฝันวันจันทร์ที่ 12 ฝันว่าขับรถไปเที่ยว เกิดเพลิงไหม้ทั้งคันเลย ทะเบียนรถ 7047 ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ 13 ฝันว่า ฟ้าผ่าบ้าน ไฟไหม้บ้าน พยายามตักน้ำมาดับไฟแต่ไฟก็ไหม้ บ้านเลขที่นะคะ 95 ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ 13 เขาบอกย่าฝัน ได้นั่งกินลาบวัวบนบ้านผู้ใหญ่บ้าน กินจนอิ่มจนจะอ้วก บ้านเลขที่ผู้ใหญ่บ้านนะคะ 309 ต่อมาฝันว่าตัวเองไม่สบาย แต่จะออกจากโรงพยาบาล แม่เก็บของจะกลับจากโรงพยาบาล เห็นผ้าเช็ดหน้าวางอยู่1ผืน กล่องขนมที่หมดแล้ว2อัน แล้วหยิบขนมแซนด์วิชใส่ถุง ค่ารักษา 3,000 บาท เปิดกระเป๋าจะหยิบตังค์ เห็นแค่ลอตเตอรี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ 13 ฝันว่าไปทำงานอุ้มลูกคนเล็กไปด้วย พอดีนั่งพักเหนื่อย มีป้าคนหนึ่งสงสารเรา เขาเลยยื่นเงินมาให้200 แล้วจู่ๆก็มีเด็กวัยรุ่น รุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ย ยื่นเงินมาให้50 บาท แล้วพูดว่าให้ทำไมแค่200 ให้ไป250เลย เราก็รับมา แล้วก็มีลุงคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดว่าหนู 250 นั่นน่ะ คืนป้าเขาไปเลย มาเอาของลุงนี่ แล้วยื่นแบงค์พันมาให้ ในฝันเราก็ไม่ยอมเอาปฏิเสธไป 2-3 รอบ สุดท้ายเราก็เลยเอาเงิน 250 อ่ะ คืนป้าแกไป แต่สุดท้ายลุงก็ไม่ได้ให้ หันไปคุยกับคนอื่น ในฝันเราก็นั่งรอเงินจากแกนะ แต่ตื่นก่อน ต่อมาพี่หญิงฝันวันอังคารที่ 13เขาบอกว่า พี่สาวคนสวยมาบอกเลข มาย้ำแล้วย้ำอีก 2-3 รอบ วันพระล่าสุดก็มานอนหันหน้าใส่เราแบบใกล้ๆ แถมเอามือมาหยิกสะโพกเราอย่างแรง ร้องไห้อย่างดังจน สามีปลุก ย้ำอยู่นั่นแหละ 6776เขาบอกพี่สาวนี่น่าจะเป็นพี่สาวที่ต้นไม้ที่ กำลังดังนะมันคิดว่าเพราะว่าไปอ่านคอมเมนต์แล้วมีคนถามแต่ว่าเขาไม่ได้ตอบ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ เขาบอก ฝัน ว่าตัวเองเนี่ยไปสถานที่ที่หนึ่ง เหมือนสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า มีสัตว์พิการอยู่ด้วย มีเด็กผู้ชาย200คน มีผู้หญิง13คน เนื้อตัวเปื้อนขี้โคลนเปื้อนขี้ไปหมด ได้จับน้องๆไปอาบน้ำ เนื้อตัวหนูก็เปื้อนขี้ไปด้วย และได้ไปซื้อของร้านค้า เนื้อตัวหนูเนี่ยเปื้อน เขาก็ให้ลูกค้าในร้านค้าเนี่ย ทำท่าทางรังเกียจดูถูกขยะแขยง และเราก็ออกจากร้าน เราก็แวะเข้าห้อง น้องแม่ค้าก็บอก 8 บาท หนูก็ได้เข้าไปนั่ง ตรงข้างหลังเป็นบ่อส้วม โทรศัพท์ได้หล่นลงไปในบ่อส้วม ป้าที่ดูแลก็เอาไม้คนๆขึ้นมาให้ แต่โทรศัพท์พังและเย็นมาก เขาบอกว่ามัน2เครื่องหรือ2ซิมนี่นะ เลขท้ายโทรศัพท์นะคะ เครื่องแรก 7897 อีกเครื่องหนึ่ง 9524 อ้าว คลิปนี้เล่าฝันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะลงให้คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ